ยังฟังก่อนฟังกูก่อน เดี๋ยวให้สัญญาณโหอ่าตอนนี้ พร้อมนะฮะห้าสี่สามสองการโห่ของคนไทยนะฮะ ดูไว้นะครับ ต้องโห่แบบนี้
โอ้ย
โหอีกสามที่สามรอบ
ตายกู
เอาหนึ่งสองสาม
โอ้ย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 
ใครมีมะกรูด
โอ้ยมี
ใครมีมะกรูดมาแลกตู้เย็น ใครมี
ใครมีมากด
มาแลกตู้เย็น
มาแลกตู้เย็น เอา
ทำไมอะคะ
อ่ะบ้านเรารวยไง ต้องมีตู้เย็นนะครับ
อ๋อ
ต่อไปกูใครมีมะกรูดมึงต้องมาแลกตู้เย็นนะ
แนะแนะนำหน่อยสิคะเขาเป็นใครอะ
เขาคือไอ้จ่อยแห่งบ้านสวนฮะ
อ๋อบ้านสวน
เขาเป็น บ้านสวนเนี่ยต้องมีคนโห่มันเป็นแบบวัฒนธรรมแบบไทยๆขาดไอ้จ่อยไม่ได้ประเพณีไทยดนดนตรีไทยเขาเล่นเป็นหมด
อ๋อ
โดยเฉพาะโห่กองยาว บางท่านอาจจะลืมว่าเขาโห่ยังไง อ่ะ เริ่ม
เอาอีกแล้วเหรอ
โอ้ย
สามรอบ
โอ้ยโอ้ย
ใครมีมะกรูด
ใครมีมากด
ใช่มาแลกอะไร
แลกกองยาว
เอาเอาที่ไหนตีนะพ่อ ไม่ใช่กองยาวห้ามห้ามแลก
เอาเหรอ
ใครมีมะกรูด
มาแลกตู้เย็น
เออ ใครมีลูกสาว
มาแลกลูกเขย
เอาวะ เอาเหวยลูกเขย ลูกเขยตู้เย็น
ลูกเขยตู้เย็น
จ้าลาเอาโหต่อโห
เดี๋ยว เดี๋ยวพอเอาจริงมันไม่ได้อ่ะ
เออ ต้องโหนะ นี่มึงเคยไปแห่ขันหมากไหม
ฮะ ไม่อะครับ
นี่ครั้งแรก
ใครจะเดินตามขบวนเขา
ครั้งแรกนี่คือประเพณีไทย ต่อไปมึงต้องอยู่ข้างหน้า มึงจะไม่มีโอกาสตาม ถ้ามึงเป็นคนโหมึงจะอยู่คนแรก วันนี้มึงได้อยู่คนแรกทั้งวัน โห